ใครที่ติดใจ Holocure และ Holo Express เกมที่มีตัวละครจาก VTuber Hololive ครั้งนี้เขากลับมาอีกครั้งกับ Kellerverse Pemascape ผจญภัยไขปริศนาตามหาช่างตีเหล็กที่หายไป เกมที่เป็นการนำ Kela Kowalskia ซึ่งเป็น VTuber จาก Hololive สาขาอินโดนีเซีย มาทำเป็นเกมแนวแอคชั่นกึ่ง puzzle เกมจะเล่าเรื่องราวในชนบทที่มีช่างตีเหล็กผู้เลื่องชื่อ และเหล่าผู้ช่วยที่อยู่ด้วยกัน ซึ่งโรงตีเหล็กแห่งนี้ผู้คนต่างรู้จักดีว่า เป็นสถานที่ที่สร้างอาวุธที่ดีที่สุดในดินแดนแห่งนี้ แต่วันหนึ่งช่างตีเหล็กนามว่าเคล่าโควาสเกียหายตัวไปอย่างลึกลับทำให้เหล่าเพมาโลซึ่งเป็นผู้ช่วยไม่รู้ทำยังไง ก็เลยต้องออกเดินทางเพื่อตามหา คุณจะได้รับบทเป็นเพมาโล ในเกมแนวแอคชั่นแพลตฟอร์มกึ่ง puzzle ออกผจญภัยผ่านถ้ำคุกใต้ดิน เหมือง และอื่นๆอีกมากมายเพื่อหาความลับที่ซ่อนอยู่ในโรงเหล็กโบราณใต้ดิน แก้ปริศนา ต่อสู้กับเหล่ามอนสเตอร์ฝ่าฟันอุปสรรคใน dungeon เพื่อหาความจริงเกี่ยวกับการหายตัวไปของเคล่าโควาสเกีย Kellerverse Pemascape ได้เปิดให้ลองเล่นฟรีแล้วใน Steam ใครที่สนใจก็ไปลองจิ้มกันได้เลยนะคะ